สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Live Reaction กับคลิป Animation vs Minecraft Short จริงๆ อีกเช่นเคยครับผมนะหลังจาก part ที่แล้วก็เมื่อเกือบเดือนกว่าได้มั้งที่ผมดูรวม Short ไปครับผมนะ ตอนนี้น่าจะมีคลิป Short ใหม่มาเพิ่มอีก 3 คลิปวันนี้เราจะมา Reaction กันนะผมนะ แต่หลายท่านช่วงนี้บางคนก็บอกให้ผม Reaction ไอ อะไรนะ Alan Becker TV ที่มันไลฟ์สด 24 ชั่วโมงใช่ไหม ผมก็เลยบอกไปว่า ตุ๊จะไปทำได้ยังไง <laughs> มันเปิดมันจะมีไลฟ์เนี่ย แม้แต่ตอนนี้ก็ยังไลฟ์นะ เขาจะไลฟ์รวม Animation vs Minecraft ทุกตอนเป็นเวลา 24 ชั่วโมงนั่งดูกันตาแฉะ บางคนบอกให้ผมไป reaction จะ reaction ยังไงวะ <laughs> จะดูกี่ชั่วโมง ก็เลยไม่เป็นไรครับผมนะแล้วส่วนใหญ่มันก็เป็นตอนที่เราดูกันแล้ว ก็ใครที่ยังไม่ดูหรืออยากจะย้อนดูก็ไปนั่งดูก็แล้วกันไลฟ์24 ชั่วโมงโอเค <laughs> โอเค แต่ว่าวันนี้เราจะมาดู Short กันนะผมนะ ซึ่ง Short แรกที่เราจะดูนี้บอก ตามตรงว่าตอนแรกตกใจผมนะ เห็นหน้าปก Short เป็นหน้าคนตอนแรกสงสัยว่าใครวะทำไมมันน่ากลัวน่ากลัว ลืมไปว่านี่ท่านอลันเบเกอร์เขา ไม่เชื่อทุกท่านลองไปดูผมนะ หน้าปก Short นี้คือแบบเห็นทีแรกตกใจ <laughs> มีชื่อตอนว่า Feel Better เป็นยังไงมาดูกัน อ๋อ ทำไมมันแลดูเศร้าๆ เอาเหนื่อย เอาปวดหัว เขาเป็นอะไร นี่สีส้มบอก เป็นไรเฮ้ย <laughs> วันเดย์เป็นไร เป็นห่วงเป็นใย แปะหน้าจอ ทำอะไรเอง เฮ้ยพวกเอง นี่ อะไรเลย นี่ นู่นอะไร อ๋อ เปิด Photoshop ผมนะ ทำอะไร หน้านี้แหละที่เป็นหน้าปก ผมตกใจ <laughs> โอ้โห วาดรูปให้ น่ารักเหลือเกิน ดูนี่ ดูเนี่ยโอ้โห ปาดนี่ ทัชสกรีน ปกติทำแต่แนวตลกโปกฮาหรือแนวบูแอคชั่นนะผมเนี่ย เดี๋ยวนี้ท่านอลันเบเกอร์เขาสำเร็จแนวดราม่าได้เหรอ โอ้โห เห็นแล้วน้ำตาจะไหล ขอแชร์นะครับ <laughs> โอ้โห ไม่รู้ว่าไปเศร้าที่ไหนมา แต่ยังมีพวก stickman คอยให้กำลังใจอะไรแบบนี้ ซึ้งเสียไม่มีกระไร ดูอีกรอบกันแล้วกัน <laughs> นี่เฮ้ย เศร้าอะไรไปวาดรูปให้มาดูอะไรอย่างงี้ พวก stickman นี่ก็วาดรูปเก่งๆ ในยามเศร้าหมอง ยังมี stickman <laughs> น้ำตาจะไหล ซึ้งมาก โอ้โห โอเคครับผมนะเปิดมาตอนแรก <laughs> รู้สึกแปลกใหม่ไม่ค่อยเห็นแนวนี้เท่าไหร่ครับผมนะแนวเศร้าแต่ก็โอเคอันต่อไป ricochet แปลว่าอะไร ricochet เหมือนการสะท้อนของกระสุนอะไรแบบนี้ป่ะ มา อ๋อนี่ไงยิงกระดูกยิงว่าจุ๊บน่าเด้งเด้งเด้งอ๋อนี่ไงการเด้ง <laughs> อะไรเราเอามันไม่นะมันไม่นะโอ้โหทำได้ยังไง <laughs> สะท้อนทำได้ยังไงนี่จากโลกไปดิไปดิไปดิมันแม่นกไหมอ๋อโอ้โหแล้วก็บีบเข้าไปโดนหน้าไอ้พวกนั้นโอ้โห แม่นเกินกระดูกบอกมึงเก่งกันเกินอ๋อเฮ้ยนั่นมันแรงขนาดวะเนี่ย <laughs> โอ้โหตัวเขียวบอกอะไรปะโอ้มันจะปลิวไปไหนวะเนี่ยเอ้า <laughs> ปลิวข้ามโลกเลยถ้าหนูมันเด้งอ๋อมัน ricochet เด้งแล้วมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันแรงโคตรๆอย่างเงี้ยโอ้นั่นไงบอกแล้วว่ารอบโลกหนึ่งรอบ <laughs> แต่มันก็ทำได้จริงในเกมเนาะผมจำได้อยู่ว่าผมเอาโล่มาสามารถกันธนูได้ แต่เคยมีใครเอาโล่มากันธนูแล้วก็ให้มันเด้งไปโดนอีกโล่หนึ่งแล้วก็เด้งไปเด้งมาแบบนี้ไหม ไม่น่าทำได้นะมันไม่จะเด้งเป็นลูกขนุนขนาดนี้ <laughs> ซอมบี้ creeper บอกงงอ่ะไปไหนวะเนี่ย เมื่อกี้มันอะไรเมื่อกี้ธนูวิ่งผ่านไปแล้วข้างในนะ villager ป่ะทำไมมีสีเขียวเด้งขึ้นมาคืออะไร <laughs> มันหมายความว่ายังไงผมลืมใครรู้ก็บอกในคอมเมนต์กันผมเนี่ยแล้วนี่สีเขียวทำอะไรเก็บของอยู่เหรอไอ้ปัดฝุ่นโบราณสถาน ทำความสะอาดอยู่ นี่กำลังสร้างตุ๊กตาหิมะ ตัวหาย บินรอบโลกแมงกะพรุนตกใจปล่อยหมึกแม่ม <laughs> โอ้ ไอพวกนี้ลืมไปแล้วเดี๋ยวมันชนแล้วกลายเป็นปลาเหรอ มันหมายความยังไงโดนชนแล้วกลายเป็นปลา ไม่ได้มันปลิวไปแล้วปลามาจากไหน มันมีแต่คำถาม <laughs> ไหนดูอีกที ปุ้มเนี่ยปลิวไปหมด แล้วปลามาจากไหนเนี่ย <laughs> หล่นลงมาจากตัวของไอ้ตัวใดตัวหนึ่งเมื่อกี้เหรอ ตกใจนึกว่าโดนแล้วกลายเป็นปลาไม่ผมนะมันโดนตีปลิวไปแล้วปลาก็หล่นลงมา แล้วปลามันหล่นมาจากไหน <laughs> ก็ยังไม่เข้าใจแต่ก็โอเคผมนะ ต่อไปเป็นตอนล่าสุดกับผมนะ Corn Dog Guy คืออะไร Corn Dog Guy แต่ละดูเท่นะมาดูกัน อ๋อ corn dog ฮอทดอก <laughs> corn dog น่าจะเป็นหมา ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> แปลตรงตัวเกิน เป็นคนขาย พวกสีจืดจะว่าไปพวกนี้ตัวละครใหม่นี่พวกสีจืดโอ้อะไรวะเนี่ย what มันคืออะไร เฮ้ทำไมแวบๆติดบั๊กอ้าวโอเค อ้าว ยังไงดีเขียนว่าอะไร Pixel Dog ไม่ใช่ Corn Dog แล้ว Pixel Dog เปลี่ยนราคาด้วยเพราะมันหรูขึ้นอะไรอย่างงี้โอ้โห เขาเรียกว่าอยู่เป็นนะผมนะแต่เมื่อกี้มันมาจากไหนคืออะไรขอดูอีกที อะไร นั่นอะไรอะไรเอ้ยเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว ไอ้นั่นป่ะผมจำได้ซีรีส์หลักมันมีตัวสีดำไหมที่เกิดที่โดนไล่ล่าอยู่นี่มันเนื้อเรื่องต่อจากซีรีส์หลักนี่หว่า ตอนแรกก็ว่าอะไร นี่แอบ spoil ตอนต่อไปของซีรีส์หลักป่ะ ผมพอจำได้ครับคร่าวๆผมจำไม่ได้หมดหรอกแต่ว่าผมจำได้ว่ามันดวลกันอยู่ไอ้พวกของเทคโนโลยีสูงที่มีหลายคนมาลุมไอ้ตัวสีดำ Chosen One ไปจำไม่ผิด เว้ย ตอนแรกก็ตกใจพวกนี้มันตัวอะไรวะมันสีจืดไม่ใช่ตัวที่เรารู้จักมันเป็นตัวสีจืดฟ้าจืดกับแดงจืด แต่ว่าผมมาลองดูที่กด stop ทันมา ไหน ยื้อ โอเค corn dog หล่นลงไปผมนะ แล้วก็อู้เกียร์เห็นแล้วผมเห็นแล้ว นั่นคือ Chosen One วิ่งหนีไปครับผมนะแล้วก็มีตัวไล่ตามก็คือมันยิงด้วยปืนจริงผมจำได้อยู่ว่าอาวุธมันมีความสามารถพิสดารอยู่ไอ้พวกที่ไล่ตามมายิงแล้วติด RGB <laughs> กลายเป็นสีรุ้งกลายเป็นพิกเซลโอ้โห อย่างเท่ครับผมนะโอเค ไอคนนี้ก็เลยถือโอกาส เปลี่ยนป้ายร้านและเพิ่มราคาเพราะว่านี่กลายเป็นของ rare และของที่มันขายอะไรอย่างนี้ ป้าดเขาเรียกว่าอยู่เป็น <laughs> แต่ว่าไม่นึกว่าจะมีช็อตที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักมาแบบนี้แล้วผมนะว่าจะเป็นสัญญาณว่าตอนต่อไปของซีรีส์หลักใกล้มาแล้วแบบ The Chosen One ไม่รู้เป็นอะไร จั่วไปนี่จ่ายตังค์5 ดอล5 ดอลคือ1แบงค์ใช่ไหม เจอกัน เดี๋ยวผมจะขอดูมันมี Easter egg อะไรอีกป่ะ อยากกด stop ให้ทันตอนมันพุ่งผ่านไปอ่ะ แล้วก็เลยว่า เฮ้ยไม่ทันไวเกิน แล้วคือเป็น short ไงผมไม่สามารถกด stop ได้เหมือนกับ YouTube มันเป็น short มันไม่มีเลื่อนขึ้นเลื่อนอะไร พลาดแล้วพลาดเลยโอ้โห มาผมจะพยายามกดดูหน้าตาให้ทันมันจะเป็นอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ ได้แล้วผมนะกดทันสักทีแค่ว <laughs> ผมนั่งกดอยู่ตั้งหลายรอบกว่าจะทันนะผมนะเป๊ะเต็มเต็มนั่นไงครับผมนะตัว หลักของซีรีส์เราตัวดำแล้วผมก็ไปย้อนดูมาผมนะใช่ผมคิดถูกแล้วนี่คือ The Chosen One แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในซีรีส์ Animation vs Minecraft มันอยู่ในซีรีส์ Animation vs Animator ครับผมนะแล้วตอนล่าสุดที่ผมไป นั่งย้อนดูมาคือมันเป็นตอนที่1อยู่เลย นี่อาจจะเป็นการ spoil ตอนที่2ของ Animation vs Animator ที่กำลังจะมาถึงครับผมนะ The Chosen One จะเป็นยังไงหลังจากโดนไล่ล่าโดยกลุ่มไหนก็ไม่รู้ว่าผมนะ กลุ่มพวกนักวิทยาศาสตร์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันใครรู้ก็บอกผมแล้วกันมันโดนล่าด้วยอะไรเนื้อเรื่องผมก็อย่างที่รู้กันไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ผมนะแต่ว่าฉากบู๊ฉากอะไรความมันอะไรของไอตอน Animation vs Animator นี่ผมยังจำได้อยู่เลยมันหรูมากๆเป็นหนึ่งในอันที่หรูที่สุดก็ว่าได้ผมนะ มีการให้ดูเล็กน้อยว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงผมนะผมนี่ตั้งตารอไม่ไหวก็รอดูกันนะผมนะถ้าเกิดว่า Animation vs Animator 2 มาตอนไหนก็เดี๋ยวค่อย reaction กันแต่ก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็น Animation vs Minecraft มาก่อนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ถ้าอารันนี่เขาทำ2ซีรีส์ควบคู่ไปด้วยกันรู้สึกกับผมนะแต่ก็น่าสนใจรอดูกันแล้วกันนะผมนะโอเคนี่คือการ reaction ทั้ง3คลิปใหม่ Animation vs Minecraft Short ครับผมนะผมก็ดูไปครบหมดแล้วที่เหลือก็รอว่าคลิปใหม่ต่อไปเป็นไงก็รอชมแล้วก็ค่อย reaction กันอีกทีก็แล้วกันโอเคใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมถ้าเป็นใครอยากดูผม reaction อะไรแบบนี้กดไลค์ก็เยอะสวัสดีก่อน goodbye หน่อย good night พิว